สวัสดีม สาม ทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วได้ อธิบายวิธีการดูว่า สมการที่กำหนดมาให้สมการใดเป็นฟังก์ชันกำลังสองหรือเปล่านะคะ ซึ่งสมการที่เป็นฟังก์ชันกำลังสองมันจะอยู่ในรูปของ y เท่ากับ a คูณ x กำลังสองบวก b คูณ x บวก c ซึ่งตัวแปร y และ x เป็นตัวแปรที่อยู่ในสมการ ส่วน a b c เนี่ยเป็นค่าคงที่หรือเป็นจำนวนจริงใดๆ จะเป็นจำนวนจริงบวกหรือจำนวนจริงลบก็ได้ แต่มีข้อแม้ว่าตัว a ซึ่งคูณอยู่กับ x ยกกำลังสองห้ามเป็นศูนย์เด็ดขาดเลยนะคะ สมการใดก็แล้วแต่ที่อยู่ในรูปนี้เราจะเรียกมันว่าฟังก์ชันกำลังสอง ต่อไปวันนี้ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูโจทย์ข้อที่สองของแบบฝึกหัดในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า โจทย์คือให้นักเรียนเขียนสมการที่กำหนดมาให้ให้อยู่ในรูปทั่วไปและบอกค่า a b c รูปทั่วไปของฟังก์ชันกำลังสองตอนนี้คือตัวแปร y นะคะ ตามด้วยเท่ากับ a คูณ x กำลังสองบวก b คูณ x บวก c ค่ะ สังเกตว่าตัวแปร y จะอยู่เพียงตัวแปรเดียว ที่ฝั่งซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับ ทางด้านขวาของเครื่องหมายเท่ากับก็จะเป็นพจน์ในรูปของ a คูณ x กำลังสองบวก bx แล้วก็บวก c นะคะ เคยพูดไปแล้วนะคะว่าสมการใดๆก็แล้วแต่ที่จะเป็นฟังก์ชันกำลังสอง หลักสำคัญสำคัญคือขอให้มี y กำลังหนึ่งแล้วก็มี x ยกกำลังสอง ส่วนพจน์อื่นๆไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะคะ ต่อไปเรามาดูสมการแรกที่โจทย์ให้ในวันนี้นะคะว่าสมการที่ให้มาเนี่ยเราจะเขียนมันให้อยู่ในรูปทั่วไปได้อย่างไรค่ะ โจทย์ข้อที่หนึ่งย่อยหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะคะ โจทย์ที่ให้มาคือ y ตามด้วยลบสามคูณ x กำลังสองเท่ากับศูนย์ นักเรียนก็จะพบว่าโจทย์ข้อนี้ถ้าพิจารณาคร่าวๆมันก็คือสมการที่เป็นฟังก์ชันกำลังสอง เพราะว่ามี y เพราะว่ามี y ที่เป็นเลขชี้กำลังเป็นหนึ่งเห็นไหมคะ แล้วก็ที่ตัวแปร x เลขชี้กำลังเป็นสอง ดังนั้นสมการนี้คร่าวๆแล้วมันก็คือฟังก์ชันกำลังสองเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้เขียนให้ตรงกับรูปทั่วไปทีค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาทำจาก y ลบสาม x กำลังสองเท่ากับศูนย์ นักเรียนก็จะต้องทำการจัดรูปสมการ คำว่าจัดรูปสมการคืออะไร คือการย้ายพจน์ต่างๆที่อยู่ในประโยคสมการให้ตรงกับรูปแบบที่เราต้องการ ซึ่งรูปทั่วไปที่เราต้องการคือ ให้มี y ตัวเดียวแล้วตามด้วยเท่ากับ a คูณ x กำลังสองบวก b คูณ x แล้วก็บวก c นั่นเอง ปรากฏว่าโจทย์ที่เขาให้มา y ไม่ได้มีอยู่ตัวเดียว แต่มี y ตามด้วยลบ สามเอ็กซ์ กำลังสอง ดังนั้น การจัดรูปของเราก็คือ ย้าย สามเอ็กซ์ กำลังสองไปอีกฝั่งหนึ่งของสมการเพื่อให้เหลือ y ตัวเดียวค่ะ ดังนั้นจัดรูปสมการจะได้ ย้าย สามเอ็กซ์ กำลังสองไปทางขวา ทางซ้ายเหลือ y ตัวเดียว แล้วตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับ ทางขวาคือ ศูนย์ นะคะ ศูนย์ แล้วย้าย สามเอ็กซ์ กำลังสองจากลบย้ายมาจะเป็นบวก สามเอ็กซ์ ยกกำลังสอง เห็นไหมคะ การย้ายในครั้งนี้นักเรียนจะได้สมการใหม่เป็น y เท่ากับ ศูนย์ บวกอะไรก็ได้อันนั้น เพราะฉะนั้นจะได้เท่ากับ สามเอ็กซ์ กำลังสอง นักเรียนก็จะพบว่า บรรทัดล่าสุดก็คือสมการใหม่ ที่ตรงกับรูปทั่วไป ของฟังก์ชันกำลังสองแล้วค่ะ ตรงอย่างไร y กำลังหนึ่งตัวเดียวตามด้วยเท่ากับ แล้วก็ สาม คูณ x ยกกำลังสอง อาจจะไม่มีสองพจน์หลังก็ได้ขึ้นอยู่กับโจทย์ที่กำหนดมาให้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จากโจทย์ที่เขาให้มาเมื่อจัดรูปแล้วก็จะได้สมการเป็น y เท่ากับ สาม คูณ x ยกกำลังสอง นี่แหละค่ะคือสมการที่ตรงกับรูปทั่วไป หลังจากนั้นค่ะ ในโจทย์สั่งไว้หาค่า a b และ c ในรูปทั่วไป เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเอาสมการที่ได้มาเทียบกับ รูปทั่วไปคือ y คูณ y เท่ากับ a คูณ x กำลังสองบวก b คูณ x และบวก c สิ่งที่นักเรียนต้องหาก็คือค่า a b และ c อย่างที่ครูเคยบอกนะคะว่าค่า a b c ก็คือตัวเลขที่ปรากฏอยู่ในสมการ a หมายถึงตัวเลขที่คูณอยู่กับ x กำลังสองในสมการ นักเรียนจะพบว่า ตัวเลขที่คูณอยู่กับ x กำลังสองในสมการคือเลขสาม ดังนั้นค่า a เท่ากับสามนะคะ ต่อไป b b คือตัวเลขที่คูณอยู่กับตัวแปร x กำลังหนึ่ง ซึ่งในสมการไม่มี x กำลังหนึ่ง แปลว่าอะไร แปลว่ามีศูนย์คูณอยู่กับ x กำลังหนึ่งในสมการ ดังนั้นค่า b เท่ากับศูนย์ จึงทำให้สมการที่โจทย์ให้มานั้นไม่มีพจน์ x กำลังหนึ่ง ส่วนค่า c c คือตัวเลขตัวสุดท้ายที่บวกอยู่ในสมการ ซึ่งไม่มีเช่นเดียวกัน ดังนั้นค่า c ก็คือ ก็คือบวกศูนย์อยู่ แปลว่า c เท่ากับศูนย์ค่ะ เพราะฉะนั้นจากโจทย์ข้อนี้นะคะ เมื่อจัดรูปเสร็จแล้ว นักเรียนจะพบว่า ค่า a เท่ากับสาม b เท่ากับศูนย์ แล้วก็ c เท่ากับศูนย์นะคะ ข้อนี้ทั้งหมดเป็นการจัดรูปสมการแล้วก็การ หาค่า a b และ c ค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สองกันดีกว่าค่ะ โจทย์ข้อที่สองที่เขาให้มาคืออะไรดูนะคะ โจทย์ข้อที่สองในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเก้าที่เขาให้มาคือ x คูณกับในวงเล็บ x ลบหนึ่งแล้วก็เท่ากับ y ค่ะอ่านี่คือโจทย์ที่เขาให้มานักเรียนก็จะพบว่าสมการที่นักเรียนเห็นอยู่ยังไม่ตรงกับรูปทั่วไปของฟังก์ชันกำลังสองนะคะยังไม่ตรงกับรูปทั่วไป ทำอย่างไรล่ะก็ต้องจัดสมการให้ตรงกับรูปทั่วไปให้ได้ค่ะจะต้องจัดสมการให้ตรงกับรูปทั่วไปนะคะวิธีการจัดเนี่ยขึ้นอยู่กับโจทย์ที่ที่ได้รับมาอย่างข้อนี้เนี่ยนักเรียนจะพบว่าโจทย์คือ x คูณ x ลบหนึ่งในวงเล็บนะคะแล้วเท่ากับ y ถ้าต้องการทำมันให้อยู่ในรูปทั่วไปแปลว่าตัวแปร y ต้อง ต้องอยู่ตัวเดียวทางด้านใดด้านหนึ่งของเครื่องหมายเท่ากับซึ่งข้อนี้นักเรียนจะพบว่าตัวแปร y อยู่ตัวเดียวทางด้านขวาของเท่ากับแล้ว แต่พจน์ที่ยังไม่ปรากฏคือ x กำลังสองกับ x กำลังหนึ่งถูกไหมคะทางด้านซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับที่โจทย์ให้มายังไม่ปรากฏ x ยกกำลังสอง ดังนั้นแปลว่าข้อนี้ในการจัดรูป นักเรียนก็จะต้องทำอย่างไรนักเรียนจะต้องเอา x ที่อยู่ทางด้านซ้ายของวงเล็บซึ่งคูณอยู่กับวงเล็บนั่นแหละค่ะคูณแจกแจงเข้ามาภายในวงเล็บค่ะ คูณแล้วนักเรียนจะพบว่า บรรทัดที่สองเขียนจะได้ว่านะคะ x คูณ x ก็เป็น x คูณ x นะคะแจกแจงแบบละเอียดเลยนะ x คูณ x ตัวที่หนึ่งได้เป็น x คูณ x ตัวที่สองถัดมาได้เป็นลบ x คูณหนึ่งอันนี้เราแจกแจง x ทางซ้ายเข้าไปคูณในในวงเล็บส่วนทางขวาเท่ากับ y เหมือนเดิม x คูณกันสองตัวเป็น x กำลังสองถูกไหมคะตามด้วยลบ x คูณหนึ่งก็ได้ x อย่างเดียวไม่ต้องเขียนหนึ่งแล้วก็เท่ากับ y นักเรียนก็จะพบว่าในบรรทัดนี้ปรากฏพจน์ x กำลังสองกับ x กำลังหนึ่งออกมาแล้วเพื่อให้ตรงกับรูปทั่วไปด้านบนเราก็แค่สลับข้างเอา y มาไว้ทางซ้ายนะคะตามด้วยเท่ากับแล้วยก x กำลังสองลบ x มาเขียนไว้ทางขวาของเท่ากับ บรรทัดที่นักเรียนได้ตอนนี้ก็คือสมการของข้อนี้ซึ่งอยู่ในรูปทั่วไปค่ะ ต่อไปเราจะเอาสมการนี้เทียบกับรูปทั่วไปเพื่อหาค่า a b c ครูจะเขียนรูปทั่วไปอีกครั้งว่า y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ค่ะ อ่ะการจากข้อที่แล้วนะคะการเทียบ สมการกับรูปทั่วไปเพื่อหาค่า a b c ให้ดูดังนี้นะคะ a คือเลขที่คูณอยู่กับพจน์ x กำลังสอง ตามตามสมการโจทย์ข้อนี้นะคะตัวเลขที่คูณอยู่กับ x กำลังสองคือหนึ่งเพราะฉะนั้น a เท่ากับหนึ่งค่ะ ต่อไป b b คือตัวเลขที่คูณอยู่กับ x กำลังหนึ่งตามโจทย์ตัวเลขที่คูณอยู่กับ x กำลังหนึ่งคือลบหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้น b เท่ากับลบหนึ่ง ต่อไป c คือเลขตัวสุดท้ายที่บวกอยู่ปรากฏว่า ไม่มีนะคะ ไม่มีแปลว่า c มีค่าเป็นศูนย์ ไม่ปรากฏนะคะ แปลว่า c เท่ากับศูนย์ดังนั้นข้อนี้จึงได้ว่า a เท่ากับหนึ่ง b เท่ากับลบหนึ่งและ c เท่ากับศูนย์สังเกตที่ตัว b ค่ะ ตัว b มีค่าเท่ากับลบหนึ่งเพราะอะไร เพราะที่ตัวแปร x ในสมการ ตัวเลขที่คูณอยู่กับ x ไม่ใช่หนึ่งอย่างเดียวแต่มีลบด้วยเห็นไหมคะ ดังนั้น b จึงเท่ากับลบหนึ่งนี่คือการจัดรูปข้อที่สองและก็การหาค่า a b c ค่ะ ก็จะเห็นว่าแตกต่างจากข้อแรก ข้อแรกเป็นการย้ายข้างสมการเพื่อจัดรูป แต่ข้อนี้ไม่ต้องย้ายข้าง แต่มีการคูณแจกแจงเข้าไปในสมการนะคะต่อไปเรามาดูข้ออื่นๆที่แตกต่างกันออกไปอีกค่ะสามค่ะ ข้อที่สามโจทย์ข้อที่สามคืออะไร เรามาดูกันนะคะ โจทย์ข้อที่สามที่เขาให้มาก็คือ วงเล็บ x ลบห้าทั้งหมดกำลังสองแล้วเท่ากับสองคูณ y แน่นอนว่ามองแบบคร่าวๆ นักเรียนก็จะเห็นว่าสมการนี้ยังไม่ตรงกับรูปทั่วไป เพราะในรูปทั่วไป y ต้องมีแค่ตัวเดียว ไม่มีตัวเลขมาคูณ และเลขชี้กำลังเป็นหนึ่ง แต่ในโจทย์นักเรียนจะพบว่าที่ y มีสองคูณอยู่ รูปทั่วไปเมื่อมี y แล้วตามด้วยเท่ากับ a คูณ x กำลังสองบวก b คูณ x บวก c ซึ่งก็จะต้องมีพจน์ x กำลังสองกับ x กำลังหนึ่งแล้วไม่มีวงเล็บ แต่ในสมการมีวงเล็บเห็นไหมคะ ดังนั้นการจัดรูปของเราในครั้งนี้ต้องทำสองอย่างคือ เอาวงเล็บออกและย้ายเลขสองที่คูณอยู่กับ y ไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ดังนั้นจาก x ลบห้าทั้งหมดกำลังสองเท่ากับสองคูณ y เราจะจัดรูปสมการ การจัดรูปสมการในข้อนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเราต้องเอาวงเล็บออก นักเรียนต้องเข้าใจก่อนว่า x ลบห้าทั้งหมดกำลังสองมันหมายถึง x ลบห้าคูณกันสองวงเล็บถูกไหมคะ อันนี้ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วเท่ากับ สองวาย เหมือนเดิมก่อน ให้นักเรียนไปคิดในกระดาษทดมาสิคะว่า x ลบห้าคูณกันสองวงเล็บมันได้อะไร ซึ่งในการคิดคิดได้สองแบบค่ะ จะคูณแจกแจงธรรมดาหรือ หรือจะใช้สูตรก็ได้ ถ้าคูณแจกแจงธรรมดาคือ เขียนเป็นสองวงเล็บคูณกันแล้วเอา x ตัวที่หนึ่งแจกแจงเข้าไปที่วงเล็บ และเอาลบห้าแจกแจงเข้าไปที่วงเล็บ นักเรียนจะได้เป็น x กำลังสองลบ ห้า x ลบ ห้า x และก็บวก ยี่สิบห้า ทั้งหมดที่ครูเขียนออกมาเกิดจากการนำ x และก็ลบห้าคูณแจกแจงเข้าไปที่วงเล็บทางด้านขวา สิ่งที่จะได้เป็น x กำลังสองลบ สิบ x บวก ยี่สิบห้า ลบ สิบ x มาจากไหน มาจากพจน์กลางค่ะ ลบ ห้า x ลบ ห้า x จะได้ลบ สิบ x เสร็จแล้วก็จะได้เป็น x กำลังสองลบ สิบ x บวก ยี่สิบห้า โดยไม่ต้องใส่วงเล็บแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น กลับมาที่โจทย์เราจะได้เป็น x กำลังสองลบ สิบ x บวกกับ ยี่สิบห้า เห็นไหมคะ นักเรียนพบว่าไม่มีวงเล็บและก็ปรากฏพจน์ x ยกกำลังสองกับ x กำลังหนึ่งออกมาแล้วเท่ากับ สอง y นะคะ นั่นคือวิธีการเอาวงเล็บออกในทางที่หนึ่ง ทางที่สองนักเรียนอาจจะใช้สูตรก็ได้ค่ะ เพราะว่าพจน์ x ลบห้าทั้งหมดกำลังสองมันคือกำลังสองสมบูรณ์นะคะ ใช้สูตรอะไร ใช้หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็แจกแจงออกมาโดยใช้สูตร โดยหน้าเป็น x หลังเป็นห้า จำสูตรได้ไหมเอ่ย หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองมีค่าเท่ากับหน้ากำลังสองลบสองคูณหน้าคูณหลังแล้วก็บวกหลังกำลังสอง โดยใช้สูตรนี้เราก็จะได้อันเดียวกันออกมาเลยนะคะ ต่อไปเมื่อได้แล้วนักเรียนจะพบว่าที่ตัวแปร y ยังมีสองคูณอยู่ ให้ย้ายสองมาหารอีกฝั่งหนึ่งจะกลายเป็น x กำลังสองหารสองลบ สิบ x หารสองบวก ยี่สิบห้า หารสองแล้วเท่ากับทางขวาย้ายสองไปแล้วจะได้ y ค่ะ ตามหลักการย้ายค่ะ วิธีลัดๆเลยคือจากสองที่คูณ y ย้ายไปจะเปลี่ยนเป็นตรงข้ามคือการหาร หลังจากนั้นให้นักเรียนสลับฝั่งเป็น y เท่ากับ x กำลังสองส่วนสองมันคือเศษหนึ่งส่วนสอง x กำลังสองนะคะ ต่อไป สิบ กับสองตัดทอนกันเหลือลบ ห้า x ค่ะ และต่อไปบวกด้วย ยี่สิบห้า ส่วนสอง อันนี้ไม่ตัดทอนเพราะมันไม่ลงตัวนะคะ นักเรียนก็จะได้เป็น y เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง x กำลังสองลบ ห้า x บวก ยี่สิบห้า ส่วนสองปรากฏว่าข้อนี้เราก็จะได้สมการในรูปทั่วไปแล้ว หลังจากนั้นให้เอาสมการนี้เทียบกับรูปทั่วไปอีกครั้งเพื่อหาค่า a b และ c รูปทั่วไปคือ y เท่ากับ a x กำลังสองบวก bx บวก c นักเรียนจะพบว่า a คือตัวเลขที่คูณอยู่กับ x กำลังสอง นักเรียนจะพบว่า a ของเราในข้อนี้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะคะ ค่า a b c จะเป็นจำนวนเต็มหรือเป็นเศษส่วนหรือทศนิยมก็ได้นะคะ ค่า b คือตัวเลขที่คูณอยู่กับ x กำลังหนึ่ง ปรากฏว่าข้อนี้ค่า b เท่ากับลบห้า เห็นไหมคะ และสุดท้ายค่า c คือเลขตัวสุดท้ายที่บวกอยู่ทางด้าน x บวกต่อท้าย x กำลังหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นค่า c ก็คือ ยี่สิบห้า ส่วนสองลองทบทวนดูดีๆนะคะ และต่อไปข้อสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการจัดรูปสมการให้อยู่ในรูปทั่วไปแล้วก็หาค่า a b c เช่นเดียวกันนะคะ ข้อสุดท้ายของเราคือข้อที่สี่ในในคลิปนี้นะคะ โจทย์คือ y ส่วนด้วย x บวกหนึ่งเท่ากับ x ลบหนึ่งค่ะ อ่ะ เรามาดูกัน แน่นอนว่า สมการมันไม่ตรงกับรูปทั่วไป เพราะรูปทั่วไป y ต้องมี y ตัวเดียว ห้ามมีอะไรมาหารเด็ดขาด เสร็จแล้วถึงจะเท่ากับ a คูณ x กำลังสองบวก b คูณ x บวกสี่ ความยากคือนักเรียนจะต้องทราบว่าโจทย์ที่เขาให้มาเราจะทำการจัดรูปอย่างไรดี ถูกไหมคะ จัดรูปเพื่อให้ตรงตามรูปทั่วไปให้ได้ รูปทั่วไป y มีอยู่ตัวเดียวโดยไม่มีอะไรมาหาร แต่ในโจทย์ แต่ในโจทย์ y หารด้วย x บวกหนึ่ง ดังนั้นให้นักเรียนย้าย x บวกหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งของสมการเพื่อให้เหลือแต่ตัวแปร y เพราะฉะนั้นจัดรูปจะได้ y เท่ากับเลย การย้าย x บวกหนึ่งย้ายแล้วจะทำจะได้อะไรนะคะ ตามหลักการย้ายเลยค่ะ จากหารไปคูณ เพราะฉะนั้น x บวกหนึ่งเดิมหาร y ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นคูณ กลายเป็น y เท่ากับ x ลบหนึ่งคูณ x บวกหนึ่ง วงเล็บที่สองมาจากการย้าย x บวกหนึ่งที่หาร y ทางซ้าย ย้ายมาคูณทางขวาทันทีค่ะ ต่อไปเราก็จะพบว่าตอนนี้ได้เป็น y เท่ากับ วงเล็บแรก x ลบหนึ่งคูณวงเล็บที่สองคือ x บวกหนึ่งให้นักเรียนคูณแจกแจงตามปกติ ลูกศรที่ครูโยงหมายถึงให้เอา x คูณวงเล็บทางขวา x คูณ x เป็น x กำลังสองนะคะ x คูณบวกหนึ่งเป็นบวกหนึ่ง x เขียน x เฉยๆได้เลย ลบหนึ่ง x ลบหนึ่งคูณ x เป็นลบ x นะคะ แล้วก็ลบหนึ่งคูณบวกหนึ่งเป็นลบหนึ่ง นักเรียนก็จะพบว่าพจน์ตรงกลางตรงนี้ค่ะ บวกลบกันเป็นศูนย์ก็จะเหลือเป็น y เท่ากับ x กำลังสองลบหนึ่งนี่คือสมการที่เราได้จากข้อนี้นะคะ แล้วก็ เทียบกับรูปทั่วไป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ค่ะ จะพบว่าค่า a นะคะ จะพบว่าค่า a มีค่าเท่ากับหนึ่งเพราะ a คือเลขที่คูณอยู่กับ x ยกกำลังสอง และจะพบว่าค่า b มีค่าเท่ากับศูนย์เพราะ b คือเลขที่คูณอยู่กับ x กำลังหนึ่งซึ่งมันไม่มี x กำลังหนึ่งแปลว่าศูนย์คูณ x กำลังหนึ่งอยู่นั่นเองนะคะ และสุดท้ายค่า c คือเลขตัวสุดท้ายนักเรียนจะเห็นว่าเลขตัวสุดท้ายคือลบหนึ่งเห็นไหมเพราะฉะนั้น c เท่ากับ ลบหนึ่งค่ะ เอาละค่ะคลิปนี้เป็นการฝึกการจัดรูปสมการให้ตรงกับรูปทั่วไปแล้วก็หาค่า a b c นะคะซึ่งประสบการณ์ในการจัดรูปสมการเนี่ยมันมีมากมายกว่านี้แล้วก็หลากหลายกว่านี้นะคะขอให้นักเรียนไปศึกษาด้วยตัวเอง แล้วก็ทำความเข้าใจสี่ข้อที่ครูอธิบายในคลิปนี้ของวันนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปถัดไปเลยวันนี้สวัสดีนะคะ